ค่ะ สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาราศีมีนกันนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์และก็เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็ยังเป็นราศีที่อึกอักอึกอักอยู่จะดีไม่ดีอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าชะตาเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนวินาศนะคะ และก็กุมกับดาวพระอาทิตย์ ดาวพระฤหัสบดีนะนอกจากจะเป็นเจ้าเรือนเจ้าชะตาแล้วยังเป็นเจ้าเรือนการงาน เพราะฉะนั้นร้ายจะกลายเป็นดีจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตในทางที่ดี แม้ว่าจะต้องต่อสู้หรือมีปัญหา หรือมีเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดก็แล้วแต่ละ ก็การต่อสู้ครั้งนี้มีโอกาสมีชัยชนะ เนื่องจากดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยกำลังจะกลับบ้านมาที่เกษตราธิบดีราศีมีน เพราะฉะนั้นต่อสู้ไปเลยนะคะ ชัยชนะรอคอยท่านอยู่ข้างหน้า อย่างน้อยๆเนี่ยตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความดีงามความมั่นคง ความมั่งคั่งของชีวิตทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะมั่งคั่งในเรื่องการเงินการงานความรักคู่ครองเลยนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่โชคดีมากเลย ในรอบ สิบสอง ปีที่กลับมาราศีมีนกลับมาบ้าน แต่ท่านก็ดีมาในรอบหนึ่งแล้วในราศีธนู เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเนี่ยจะดีสองระยะที่โดดเด่นนะก็คือดาวพระพฤหัสบดีที่กลับมาเป็นเกษตราธิบดีในราศีธนูแล้วก็ราศีมีนนะคะ ราศีธนูเนี่ยเป็นไฟบัณฑิตนะคะ ราศีมีนเนี่ยเป็นน้ำทะเลไปเรื่อยเลยนะคะ กว้างใหญ่นะคะ น้ำเค็มเลยนะคะ บางครั้งเนี่ยมันลึกล้ำนะยากแก่การเข้าใจนะสำหรับราศีมีนเนี่ย แต่ก็มีโอกาสในสิ่งที่ดีในเรื่องของบุญกุศลนะคะ เรื่องของความรักคู่ครองเนี่ยใช่ว่าจะผิดหวังเสียทั้งหมด แต่ก็มีโอกาสที่จะจากไกลในเรื่องของความรักคู่ครองเกิดขึ้นได้นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เดือนมีนาคมนี้นะ ดาวเนี่ยมาเป็นกระจุบเลยนะคะ อยู่ที่เรือนราภะ ก็ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยมีโชคมีลาภเยอะแยะเลยนะคะ แม้ว่าจะมีอุปสรรคขัดขวางบ้างนะ จากมากเหลือน้อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าดาว ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรู สามเจ็ดเนี่ยนะ อาจจะมีคนขัดแข้งขัดขาก็ได้ จะซื้อซะร้อยหนึ่งเอาเหลือสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดขึ้นนะ ก็ระวังคำพูดคำจาด้วย สามสี่เนี่ยคู่ปากแตกเลยหรือคู่ขัดแย้งอย่างนั้นอาจจะเกิดขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะ ก็ถือว่าดาวเนี่ยอยู่ในเรือนโชคลาภเนี่ย หรือมีคนที่ให้ความช่วยเหลือเราเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่นั้นในเดือนกุมภาพันธ์และก็เดือนมีนาคมเนี่ยถนอมตัวนิดหนึ่งนะ เดือนเมษายนเราก็ดีแบบยาวอย่างน้อย ห้า ปีเลย ตนุกดุภาษาชาพันธุปุตตะเลยนะคะ ห้า ปีเนี้ยเป็น ห้า ปีที่ใช่ว่าจะไม่มีอุปสรรค แต่ความที่ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยกุมลัคนาเนี่ยพอขึ้นมาเป็นกมุตเกเลย แล้วก็นำหน้าเลยนะคะ นำหน้าเดินนำไปเลยบุญใหญ่และให้ความคุ้มครองจูงเราไปเลย มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือหนุนนำไปเจอเพื่อนเจอฝูงเจอสังคมที่ดี แล้วก็เป็นปทุมเกแล้วก็เป็นราชเกเลยนะ เพราะฉะนั้นไม่ดีข่าวนี้จะไปดีข่าวไหนแต่รอเมษาก่อนนะ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นไปนะ ก็อีกแค่เดือนกว่าเองนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่จะดีในที่มืดๆหรือจะดีในที่ลับๆก็อาจจะเป็นไปได้หรือความดีงามอันนี้ต้องรอเวลาสักนิดหนึ่ง แต่ก็ปรากฏแล้วนะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีเลย เพราะดาวในสถิตอยู่ในเรือนโชคลาภตั้งเยอะเลยนะ ดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวคู่ครอง แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยมาสถิตอยู่ในเรือนดาวพระ เพราะฉะนั้นในสองเดือนนี้นะ ดาวพระพุธเสริฐด้วย ท่านจะมีวาสนาในเรื่องบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะ เข้ามาเกี่ยวข้องผูกพันกับเจ้าชะตาและให้โชคให้ลาภแก่เจ้าชะตาด้วยนะคะ ส่วนดาวพระราหูเนี่ยได้ตำแหน่งพระราหูทรงยศและพระราหูเป็นสามพระภูบาลให้สถานยศและเงินทองนะคะ เพราะฉะนั้นดูเหมือนจะไม่ดีที่ดาวตัวเองเป็นสถิตอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยอาจจะอยู่ในที่ที่แบบ ถูกกักกันอะไรสักอย่างหนึ่งนะ กักกันอิสรภาพก็ได้ หรือมีความอึดอัดอยู่นะที่จะต้องแก้ไขปัญหาอันยิ่งใหญ่ของตัวเอง แต่จะแก้ไขได้นะคะ ไม่ต้องกังวลนะ มีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งนะ ตัวเองก็เป็นคดีความนะคะ ตอนนี้การเป็นคดีความก็ดำเนินนะ ดำเนินทนายก็ดำเนินความ ตัวเองก็ช่วยกันหาหลักฐานครบสมบูรณ์มาแล้วนะ แน่นอนและต้องเป็นคนที่มีชัยชนะอะไรอย่างเงี้ย มีความมั่นใจ แต่ตัวเองก็มีความทุกข์ แล้วก็มีความแค้นในคู่กรณีนะที่ฟ้องเพราะแค้น แต่ว่า คู่กรณีเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในสถานะที่เดือดร้อนอะไร นอกจากว่าอาจจะต้อง เสียชื่อนะ เสียความรู้สึกที่จะต้องแพ้อะไรอย่างเงี้ย แต่คนที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยมีความแค้นนะ ความแค้น เพราะฉะนั้นหน้าของคู่กรณีเนี่ยจะอยู่นำทางเขาตลอดเวลานะคะ เหมือนเราเอาของไม่ดีนำทางเรา เราก็สลัดให้หลุดสิ่งนั้นไปเสีย ในชีวิตของเราเนี่ยยังมีสิ่งที่ดีๆและงดงามอีกเยอะนะคะเราเอาสิ่งที่ดีและงดงามหรือว่าคนดีของดีของเราเนี่ยมานำทางเราดีกว่าที่เราจะไปนึกถึงสิ่งที่ทำลายเราอย่างนี้เลยนะคะการดำเนินชีวิตเนี่ยบางครั้งเนี่ยคนที่ทุกข์ทุกข์ทุกข์เนี่ยทุกข์เพราะคิดถึงแต่เรื่องอื่นคิดถึงแต่สิ่งที่มาทำลายตัวเองคิดถึงกังวลในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีชีวิตที่มีความสุขและมีสิ่งดีๆเข้ามาเนี่ยเราก็ค่อยๆตัดสิ่งที่อันเป็นทุกข์ออกไปออกไปออกไปบอกตัดไม่ได้ไม่มีอะไรในโลกใบนี้ที่เราตัดไม่ได้นะค่อยๆตัดออกไปโดยเฉพาะเรื่องตัดใจเนี่ยต้องตัดได้นะคะเพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องหรือการจากพรากเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตก็ได้นะคะแต่ในช่วงนี้ถือว่าเรากำลังจะก้าวไปสู่ความดีงามของชีวิตและก็เป็นการเริ่มต้นความมั่นคงมั่งคั่งแต่รอเดือนเมษายนก่อนนะสิ่งดีๆก็จะเป็นการเริ่มสตาร์ทนะอย่างน้อยๆห้าปีเต็มครั้งนี้เป็นครั้งในรอบสิบสองปีของดาวพฤหัสบดีที่มาสถิตที่ราศีมีนนะแล้วเราโชคดีตรงที่ดาวพระเสาร์มาเป็นเกษตราธิบดีในเรือนลาภะแล้วโชคดีที่ดาวพระราหูเนี่ยมาสถิตเป็นสามแก่ลัคนานะคะพระราหูเป็นสามพระภูบาลให้สถานยศและเงินทองเพราะฉะนั้นอย่าได้กลัวสิ่งใดไปเลยนะสิ่งดีๆจะค่อยๆทยอยเข้ามาและมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงอันนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างมีเงื่อนไขก็แล้วแต่เพราะว่าดาวพระฤหัสบดีสถิตอยู่ในเรือนวินาศนะแต่เดี๋ยวก็ดีแล้วนะคะเราก็อดทนมาได้นานแล้วนะคะก็อีกนิดเดียวนะคะอะไรอะไรก็จะดีค่ะก็ขอให้ชาวราศีมีนนะในเดือนกุมภาพันธ์และก็เดือนมีนาคมโชคดีกันทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ